เรื่องย่อละครเรื่องเมืองลับแล อี พี สิบเอ็ด ออกอากาศวันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้านาที ทางช่อง เวิร์คพอยท์ ยี่สิบสาม เอื้องผึ้งมาตามซอมพอ ที่รับบทโดยโมนีร่า ยากานิกิ กลับเวียง แต่โดนหลวงมิตรที่รับบทโดยตั๊ก นภัสกรจับตัวไว้ ซอมพอเลยวางยานอนหลับ และช่วยเอื้องผึ้งออกมาได้ ทั้งสองหนีกลับมาที่เมืองลับแล ทางด้านกาหลา ที่รับบทโดยจัสมิน มะลิมาริสา หลังจากที่ได้เจอกับชบาและซ้องปีบ ก็ได้รู้ว่าแม่คุ้มอังกาบที่รับบทโดยเมย์ ภัทรวรินทร์ยังมีชีวิตอยู่ แต่พอจะไปหาแม่ก็ดันโดนแม่ตรวจพุดซ้อน ที่รับบทโดยลูกหว้าพิจิกาจับได้ซะก่อน ติดตามรับชมละครเรื่องเมืองลับแล ออกอากาศในวันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคมนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีทางช่อง เวิร์คพอยท์ ยี่สิบสาม และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Netflix ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา